สวัสดีค่ะแม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้มีฟืมสี่ตะกอลายดอกแก้วงามๆมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ฟืมสี่ตะกอขนาด10-42เซนค่ะงามๆเป็นของลูกค้าทางจังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ ชมค่ะลายสี่ตะกอดอกแก้วงามๆค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็ได้สั่งดางหนึ่งค่ะสำหรับฟืมทอผ้าสี่ตะกอดอกแก้วจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจ ไล่คิดกะทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ ต้องการขนาดใดก็สั่งได้ค่ะสี่เขาห้าเขาสามเขาลายดอกแก้วดอกพิกุลค่ะ ถ้าสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติม หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้เด้อค่ะ แม่บุญหลายขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีจ้า